พี่เอื้องค่ะมาจากช่องวดา251ค่ะ
ขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้างช่องวดา251เนี่ย
ขายเกี่ยวกับของกินของใช้ค่ะน้ำมันแล้วก็อะไรต่างๆนานาค่ะของกินของใช้ทั่วไป
พี่เอื้องยอดขายเดือนล่าสุดพี่เอื้องทำไปเท่าไหร่
ยอดขายเดือนล่าสุดทำไป10 ล้านค่ะ
โอ้ดีไหมครับวันนี้มาทำอะไรที่ TikTok ครับพี่เอื้อง
วันนี้มาสัมภาษณ์ที่ TikTok ค่ะ
มันเทคนิคเคล็ดลับเราอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเทคนิคเคล็ดลับเราแบบเนี้ยทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ เคล็ดลับก็คือเรามาเจอสังกัด shopgenix อะค่ะเขาช่วยเราทุกอย่างค่ะดูแลเราดีมากไปรับตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ยังไงบ้างครับ โอ้ถ้าแต่เช้าขนาดไหน
ตั้งแต่ตี 4
โอ้ที่สี่เลยแล้วพาไปทำอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะตี 4 พาไปเที่ยวพาไปกินข้าวพาไปหลายที่มากเลยค่ะ
โอ้ได้หลายที่เลยเนาะเรื่องแชร์เคล็ดลับเรื่องการไลฟ์นิดนึงครับผม
เคล็ดลับก็คือขยันสม่ำเสมอไลฟ์หลายๆชั่วโมงต่อวันค่ะ
ปกติพี่เอื้องไลฟ์วันละกี่ชั่วโมงครับ
วันละประมาณ8 ชั่วโมงค่ะ
แล้วถ้ามีช่วงแคมเปญช่วง 11 11 12 12เนี่ยพี่เอื้องไลฟ์กี่ชั่วโมงวันหนึ่ง
10 กว่าชั่วโมง
โอ้โหมันจะไม่ปังได้ยังไงล่ะใช่ไหมวันละ10 กว่าชั่วโมงขนาดนี้
ใครอยากมีรายได้แบบเอื้องนะให้มาสังกัด shopgenix ได้เลยค่ะรายได้เป็น10 10 ล้านค่ะ
shopgenix MCN